สวัสดีค่ะ <coughs> Meet Tina นะคะ หรืออาจารย์ทีน่าที่ ซี เอ็ม ยู แอล หรือสถาบัน Center of Metaphysics and Ultimate of Light นะคะ ซึ่งเป็นสถาบันที่เกี่ยวกับ สอนนักเรียนทุกคนที่ว่าสนใจสนใจในทางที่ว่าเปิดประตูตาสามของคุณ เปิดประตูเพื่อเข้ามิติห้าเพื่อเจอเจอตัวผู้รู้ของคุณนะคะ อันนี้เป็นสถาบันที่อาจารย์อาจารย์ทีน่าและอาจารย์เกรซมาร่วมสอนนักเรียนกันนะคะ ถึงแม้ว่าโรงเรียนเราจะเป็นโรงเรียนใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อต้นปีนี้ สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าก็มีนักเรียนเข้ามาหลายคนนะคะ สอนมาประมาณสักสองเดือนแล้ว และนักเรียนทุกคนเนี่ยก็เก่งมากๆเลยนะ ที่อาจารย์ภูมิใจมากๆ ตอนนี้เราก็ ถ้าคุณสนใจนะคะ ที่ฟังอยู่เนี่ยก็ไปเข้าไปในลิงก์นะคะว่าอาจารย์ทีน่าเนี่ยใส่ description ที่ว่า ซี เอ็ม ยู แอล link ที่คุณจะเข้าไปหรือ Bangkok Metaphysics ก็ได้นะ คุณเข้าไปเป็นเป็น Facebook page ของเรานะคะเราจะมีมี list เกี่ยวกับเรื่องชั้นเรียน แล้วก็ถ้าคุณสนใจที่เป็น sitter หมายถึงว่าคุณเนี่ยให้นักเรียนของเราเนี่ยมาฝึกหัดอ่านพลังงานของคุณนะคะอ่าน ชีวิตของคุณได้หรือว่าอ่านเกี่ยวกับโลกของคุณ แล้วก็รักษาโรคของคุณนะคะเรามีนักเรียนหลายชั้นที่ว่าเป็น healer ด้วยเป็นผู้รักษาทางจิต เขาก็จะดู energy ของคุณแล้วก็ช่วยรักษาคุณนะคะเป็น energy healing ที่ว่าเขาเนี่ยใช้แสงไฟของตัวผู้ของเขาแล้วก็ใช้แสงไฟจากพวก angels นางฟ้าทุกทุกทุกองค์นะคะที่ถูกสอนมา โอเคนะคะ คลิปอันนี้ทีน่าจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งที่สำคัญเลยนะ ทำยังไง โดยเฉพาะตอนนี้ที่ทุกคนเนี่ยต้องการที่ว่าจะแบบ ตื่นตัวผู้รู้ของตัวเอง ติดต่อผู้รู้ของตัวเอง และเข้ามิติห้าขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็เป็น access ที่ได้ไล่มาจาก downloads นะคะ คือ ข้างบนเนี่ย universe นะจักรวาลเขาก็บอกว่า เราถูกสอนมาให้เราเนี่ยไม่ใช้ จินตนาการ imagination เราถูกสอนมาบอกว่า imagination เนี่ยไม่ real นะคะเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เป็นการที่เป็น negative program อันหนึ่งหรือเป็นอันที่ว่าที่อาจารย์พูดว่า onions หรือว่าใส่เสื้อผ้าสกปรกสกปรกหมายถึงว่า ไอ้พวกโปรแกรมที่ครอบเราไม่ให้เราเห็นให้เราปิดให้เราหลับไปเรื่อยๆ โดยเราไม่รู้ตัวของเราเนี่ยให้เราเชื่อว่าอันนี้เป็นเชื่อจริง เพราะฉะนั้นพอเราเนี่ยเริ่มเชื่อว่า imagination ไม่ใช่ของจริงของแท้ถูกหลอก เราเนี่ยถูกหลอกมาหลายสมัยแล้ว เราถึงเข้าตัวผู้รู้กันไม่ได้ เจอ higher self ของคุณไม่ได้ ตอนนี้นะ นักเรียนเกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เขาจะตัวเจอตัวผู้รู้กันหมด หรือไม่เจอ angel ของเขากันหมดนะคะเจอตัวตัวเอง แล้วก็มีความสุขมากๆเพิ่งในเวลาแค่สั้นเท่านั้นเองสองเดือน แต่ว่า อาจารย์อยากหรือที่น่าอยากจะมาแชร์ในคลิปนี้คือว่า imagination is real นะคะหนึ่งสอง imagination เนี่ยหรือการจินตนาการเนี่ยเป็นการที่เปิดประตู ให้คุณเข้าไป ใน reality หรือ dimension ต่างๆ without imagination คุณจะเปิดประตูนั่นเข้าไปไม่ได้เลย เพราะว่าประตูที่ขึ้นสามมิติขึ้นไป <coughs> สี่มิติขึ้นไป มันจะเป็นประตูที่ว่า <coughs> energy หมด เป็นประตู frequency หมด เป็นประตู vibration หมด หมายถึงว่าเป็นประตูคลื่น เหมือนกับคุณเปิดวิทยุ ถ้าคุณเปิดวิทยุเนี่ย คุณจะ tune in ไปช่องไหนช่องไหนช่องไหน คุณเห็นไหมว่าช่องมันจะไปทางไหน คุณไปทางไหนบ้าง คุณไม่เห็นหรอก มันมีวิทยุที่เป็น transmitter ที่เปลี่ยนให้ไปถึงอันนั้นนะคะ คุณก็สามารถที่ได้ยินตามช่องช่องช่อง สถานีอะไร เหมือนกับโทรทัศน์ที่ดู เหมือนกับ YouTube ที่คุณดู ขึ้นอยู่กับช่องไหนคุณจะใส่เข้าไป access imagination ก็เหมือนอย่างนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะที่ทีน่าจะแชร์ในคลิปวันนี้คือให้เราเนี่ยเปิดเริ่มเปิด imagination ของเรา เพราะพวกตัวเด็กๆเนี่ยพอเราเกิดมาตัวเด็กๆเนี่ยพวกเรามี imagination กันหมด แต่เราถูกว่าตอนเด็กๆว่าอะไรนะ เพ้อเจ้อเพ้อเจ้อนะคะมันไม่ของจริง ไปนั่งฝันหวานอะไรอย่างนี้นะคะเพราะ imagination เนี่ยเป็นการสิ่งที่สร้าง โดยเฉพาะที่คุณใช้ความรู้สึก ความรู้สึกที่คุณมีความสุขมากเลยที่คุณสิ่งสร้างขึ้นมา imagine ขึ้นมาในข้างในคุณนะคุณจะสร้างขึ้นมาเกิดขึ้นจริงๆ คุณสามารถเป็น manifester ได้นะคะ เคยจำได้เพลง John Lennon ไหมคะ Imagine เพลงนั้นแหละ เขาอะรู้เขาถึงมาแชร์เพลงอันนั้นนะคะ โอเคค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็มีการที่ทีน่าต้องแชร์นะคะ ก็คือว่านี่สำหรับสำคัญสำคัญสำหรับโดยเฉพาะพวกที่ต้องการตื่นเจอตัวผู้รู้และขึ้นห้ามิติขึ้นไป โดยเฉพาะนักเรียน นักเรียนที่มาเรียนอยู่ จะพูดกันบ่อย อาจารย์ <coughs> จะมีความรู้สึกเลยนะ รู้สึกเนี่ยตรงหมด แต่ว่าบางทีไม่เห็นชัด ไม่เห็นอะไรนะคะตอนนี้ access download ก็จะบอกว่า เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย ให้ใช้ทางหนึ่ง focus one timeline คุณจะ focus หนึ่ง imagination อย่างเดียว สอง ให้คุย inner dialogue ถามตอบเขียนที่นักเรียนส่วนใหญ่จะเป็นกันเก่ง ถามตอบเขียน โดยไม่ใช้ imagination หรือความรู้สึกนะอันที่สาม sensory ให้ความรู้สึกอย่างเดียว ลอง practice นี่ดูนะคะนักเรียนว่า practice ว่าเราแค่ใช้ imagination อย่างเดียว หรือว่าใช้ inner dialogue คุยอย่างเดียว หรือว่าใช้ sense ทุกอย่าง การความรู้สึก การได้ยิน การการที่ว่าได้กลิ่น การที่ว่าจะรู้สึกหมดอะ sensory ความรู้สึกอย่างเดียวนะคะให้เขียนลงไป ลอง practice อย่างนี้ดู practice one timeline at a time คือสายมันมีอยู่สามสายที่เข้าไป สายแรกก็คือการเห็น imagination จินตนาการ สายสองคือการพูดคุยคุยกับตัวเองนะแล้วเขียนคำตอบ สายสามก็คือการความรู้สึกอย่างเดียวนะลอง master แต่ละสายแต่ละสาย นักเรียนคนไหนเก่งทางไหนก่อนไปทางนั้นก่อนนะคะเพราะฉะนั้นน่ะอาจารย์ก็จะลองให้ practice ดู เพราะอันนั้นน่ะเป็นการที่คุณเนี่ยเปิดประตูสามและคุณสามารถที่ว่าจะขึ้นเข้าสู่มิติห้าขึ้นไปมิติหกด้วยซ้ำเพราะตอนนี้ Energy นี่เปิดแล้วขึ้นมิติสูงนะคะ โอเคนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ post comments นี่ได้เลยนะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจ และลองฝึกหัดทางนี้ที่อาจารย์สอน แล้วก็สำหรับทุกคนที่ว่ายังไม่ได้มาเรียนกับ ซี เอ็ม ยู แอล มาก่อนนะ ถ้าสนใจก็ลองเข้ามาจอยใน Facebook Group ของเราเลยค่ะ เรามีลิงก์อยู่ที่ข้างล่างค่ะ แล้วก็คุณจะมาลองเป็น sitter ดูก็ได้ให้สำหรับนักเรียนอ่านแสงไฟคุณนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้ โอ้ขอโทษนะคะ <coughs> จาม ที่นี่หนาวอาจารย์อยู่ที่อเมริกาค่ะ <coughs> เย็นมาก Alright, so um post comment, click like, share video นะคะ ถ้าคุณคุณชอบอันนี้และต้องการให้อาจารย์พูดมากกว่าอันนี้อีกด้วยนะคะ ก็ได้เลยค่ะ ตอบมาเลยแชร์วิดีโอ แล้วก็ถ้านักเรียนคนไหนมีคำถามก็ถามได้เลยนะคะ ถามในห้องได้เลย แล้วก็ถ้าคนสนใจที่จะมาเข้าเรียน หรืออยากจะ check out ซี เอ็ม ยู แอล โรงเรียนเราเข้ามาได้เลยค่ะ เข้ามาลิงก์ที่อาจารย์ทีน่าโพสต์อยู่ใต้วิดีโออันนี้นะคะ แล้วก็เจอกันนะคะ หรือไม่ก็เจอกันในห้อง หรือว่ามาเป็น sitter ให้ก็ได้นะมีนักเรียนเก่งๆหลายคนเลยค่ะ ที่สามารถที่จะอ่านพลังงานคุณได้นะคะเขาก็เรียนมาแค่ สอง เดือนเอง โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกัน next video นะคะ คลิปใหม่